เราในโอกาสนี้ด้วย
ครับและผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วสำหรับการประกวด China Dance นะครับ
ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะโดยนะคะดิฉันต้องขออนุญาตค่ะประกาศจากรางวัลชมเชยทั้งสองรางวัลด้วยกันนะคะซึ่งได้รับรางวัลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมใบประกาศนียบัตรค่ะ
ใช่แล้วนะครับสำหรับรางวัลชมเชย China Dance รุ่น ห้าถึงสิบสาม ปี ทีมแรกขอเสียงปรบมือกับทีม หนุ่มๆของเราครับ Seven Boys ครับ ได้รับรางวัลชมเชยไปนะครับขอเชิญ Seven Boys ครับ รับรางวัลจากท่านนายกอิทธิพลเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อก็เป็นตัวแทนนะคะจาก Seven Boy โดยสองหนุ่มนะคะ
น่ารักมากชมเชยจะมีสองทีมนะครับ
ใช่ค่ะยังเหลืออีกหนึ่งทีมค่ะสำหรับรางวัลชมเชยค่ะ
ลุ้นกันได้เลยนะครับเดี๋ยวรอด้านข้างสักครู่เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งทีมได้แก่ทีม The Little Deva ครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ
โอ้โห น่ารักจริงๆสำหรับทีมนี้ค่ะ
ใช่ครับ สดใสมากนะครับแต่ละทีมก็ทำเต็มที่เป็นเวทีในการแสดงความสามารถแล้วเก็บประสบการณ์นะครับ
ใช่ค่ะส่วนรางวัลต่อไปนั้นค่ะเราก็จะมาทราบถึงผลรางวัลของรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ
รองอันดับสอง ได้แก่ทีม ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Girl Style ครับ ได้รองอันดับสองนะครับ
กองเชียร์เยอะมากนะซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับรางวัลละ ห้าพัน บาทพร้อมใบประกาศนียบัตรและถ้วยรางวัลด้วยค่ะ
ท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนะครับก็ให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับรองชนะเลิศอันดับสองทีม Girl Style
โอ้โห
น่ารักมากนะครับทีมนี้
ใช่ค่ะเต้นกันเต็มที่อย่างที่บอกว่าเต้นกันเอวเคล็ดไปเลยทีเดียว มีถ้วยรางวัลด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับลุ้นเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับนี่คือรองชนะเลิศอันดับสองการประกวด China Dance รุ่น ห้าถึงสิบสาม ปีนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นการเก็บภาพนะคะเป็นที่ระลึกว่าทีมของเรานั้นทำได้แล้ว
แพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่ความสนุกและก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับและรางวัลต่อไปที่ผมจะประกาศก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวด China Dance ในงานตรุษจีนอุดรธานีรองอันดับหนึ่งได้แก่ทีม ทีม สาวเซ็กซี่ของเรา Sexy Girls ครับ
โอ้ ซึ่งจะได้รับรางวัลค่ะ แปดพัน บาทพร้อมใบประกาศนียบัตรและถ้วยรางวัลเช่นกันค่ะ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับ Sexy Girls นะครับได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ เสียงแรงเชียร์จากคุณแม่ด้านล่างนะคะ ก็ดีใจแทนลูกๆเลย
ใช่แล้วน้องๆแต่ละคนบอกว่าหนูดีใจมากค่ะ
ดีใจ ดีใจจนเดินไม่ถูกแล้วตอนนี้
ท่านนายกอิทธิพลยิ้มใหญ่เลยนะครับบอกว่าถ้ามีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นตัวแทนของอุดรธานีในแต่ละเวทีไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ และเหลืออีกหนึ่งรางวัลค่ะ ที่เป็นรางวัลสำคัญมากสำหรับนะคะ รุ่น ห้าถึงสิบสาม ปีกับ China Dance